สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมานิยายเรื่องใต้เงาบุษบา เป็นงานเขียนของรัสิตาเพียงพิน ในนิยายชุดเสน่หานางรำ นิยายชุดนี้มีทั้งหมดสามเรื่อง คือเพลิงภูหมอก ใต้เงาบุษบา และพันธะลวงสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็ม ใต้เงาบุษบา สามารถดาวน์โหลดลิงก์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะและท่านผู้ฟังสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆ หรือเรื่องอื่นๆของรัสิตาเพียงพิน ได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก รัสิตาเพียงพิน และ Twitter รัสิตาไรเตอร์ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องใต้เงาบุษบา ตอนที่สาม ขั้วบวก ขั้วลบ อ้าว น้องพลอย คุณพ่อ สวัสดีค่ะ มาทวีเป็นคนทักขึ้นก่อน สวัสดีค่ะ คุณครูน้องพลอยยกมือไหว้ทั้งสามสาว ก่อนจะไหว้ทุกคนที่เหลือด้วย แม้จะไม่รู้จักก็ตาม เป็นยังไงคะน้องพลอย เพื่อนๆคนอื่นล่ะคะ กัญญานันท์เอ่ยถามขึ้น น้ำฟ้ากับขนมไปกับพ่อแม่เราค่ะ แต่พลอยอยากถ่ายรูปกับคุณครูนะคะ พลอยให้คุณพ่อถ่ายรูปกับวิดีโอตอนที่ครูรำเอาไว้เยอะแยะเลยนะคะ คุณพ่อบอกว่าคุณครูสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะครูปราง น้องพลอยบอกแล้วก็เข้ามาเกาะแขนคุณครูคนสวยอย่างอ้อนๆ ในบรรดาสามสาว เด็กสาวชื่นชอบครูปรางเป็นที่สุด เด็กๆที่เรียนกับสามสาวไม่ได้พูดภาษาคำเมืองกับเธอ เพราะเวลาสอนสามสาวไม่ได้พูดคำเมือง แม้ทั้งกัญญานันท์และพิมพ์ปรางจะรู้สึกว่าเด็กๆพูดคำเมืองดูแล้วน่ารักก็ตาม ขอบใจจ้า พิมพ์ปรางยิ้มให้สาวน้อยอย่างเอ็นดู ขณะที่คนเป็นพ่อยิ้มเก็บอาการที่ลูกสาวทำถูกใจเอาไว้ไม่อยู่ และผู้ใหญ่ทุกคนก็มองออก โดยเฉพาะกิตติกรที่ตาวาววับขึ้นมาทันควัน จากนั้นคุณครูทั้งสามก็ถ่ายภาพร่วมกับน้องพลอย จนกระทั่งสาวน้อยพอใจ แล้วนี่จะไปจุดผางปะตีดหรือแขวนโคมกันไหมครับ อยู่ๆพันลบก็ถามขึ้นมา พิมพ์ปรางไม่ได้คิดอะไรมาก จึงตอบกลับไปตามตรง ก็คิดว่าจะไปเหมือนกันค่ะ ผางปะตีดคือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวล้านนา เพื่อสักการะบูชาพระพุทธศาสนาในประเพณีเดือนยี่เป็ง นอกจากส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้ว ยังทดแทนการลอยโคมได้ด้วย อ๋อ พอดีสองอยากไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะ หิวแล้ว มาทวีพูดสวนขึ้น ทำให้พิมพ์ปางหันไปมอง แต่เพื่อนไม่ได้มองเธอ อีกฝ่ายหันไปหากัญญานันท์ให้ช่วยสนับสนุน ใช่ไหมก้อย หญิงสาวขยิบตาให้พร้อมถาม กัญญานันท์ยังคงงุนงง ตามไม่ทัน แต่ก็พยักหน้าตอบในสิ่งที่เพื่อนต้องการ จ้า ถ้าอย่างนั้นก็พอดีเลยครับ น้องพลอยก็หิวเหมือนกัน ยังไงผมกับน้องพลอยตามไปด้วยนะครับ ทานกันหลายๆคนครึกครื้นดี มาทวีแทบจะยิ้มค้าง หญิงสาวหันมองทุกคนในกลุ่ม ไม่มีใครมีท่าทางจะปฏิเสธ เพราะหากพูดออกไปก็จะเป็นการเสียมารยาท ในที่สุดคนที่ทนไม่ไหวก็คือมาลินี ไปด้วยกันหมดนี้ล่ะค่ะ รีบออกไปจากตรงนี้ดีกว่า ยืนตั้งนานแล้ว ทุกคนคงเมื่อยกันแล้ว น้องสาวหันขวับมองพี่สาวด้วยสายตาขัดอกขัดใจ แต่ไม่พูดอะไร นอกจากคว้ามือพิมพ์ปรางให้เดินออกไป แต่เพราะน้องพลอยเกาะแขนหญิงสาวอยู่ จึงเท่ากับว่าพาน้องพลอยกับพ่อของเด็กสาวให้เดินตามไปด้วย กัญญานันเองก็เดินตามเพื่อน ทำให้เปรมินรีบโอบไหล่บาง เพื่อไม่ให้ใครมาเดินชน กิตติกรขยับก้าวตามไป โดยมาลินีเกาะแขนเดินเคียงข้างไม่ยอมห่าง โต๊ะอาหารในร้านพื้นเมืองแทบทุกร้านค่อนข้างแน่น แต่พวกเขาก็สามารถหาร้านว่างได้ โดยเดินออกมาไม่ไกลมากนัก เพราะตกลงกันว่าจะทานอาหารที่ไม่ไกลจากบริเวณงานยี่เป็ง ภายในโต๊ะอาหาร มาทวีมองลำดับการนั่งอย่างขัดใจ เพราะกลายเป็นว่าพิมพ์ปรางต้องนั่งลงตรงกลางระหว่างสองพ่อลูก นั่นเป็นเพราะน้องพลอยดันมาขอนั่งแทนที่เธอ แล้วพ่อของสาวน้อยก็เข้ามาเสียบอีกด้านหนึ่งทันที หญิงสาวจำต้องนั่งข้างพี่สาวตัวเองอย่างหงุดหงิด แต่ก็ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจ มาทวีดูออกว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หนุ่มใหญ่คนนี้คิดอย่างไรกับพิมพ์ปราง แรกๆเธอก็ไม่ได้ติดขัดอะไร เพราะอีกฝ่ายก็มีฐานะหน้าตาทางสังคม เป็นถึงข้าราชการระดับสูง ทว่าตั้งแต่วันที่หม่อมหลวงกิตติกร อาสาเลี้ยงข้าว มาทวีก็ได้เห็นปฏิกิริยาชวนสะดุดใจบางอย่างจากชายหนุ่ม เขาดูแลพี่สาวเธอ ตักอาหารให้ตามมารยาท พูดคุยกับเธอ แต่ไม่คุยกับพิมพ์ปราง เธอจำได้ว่าเคยเห็นทั้งสองคนพูดคุยกันบ้างเล็กน้อย บางครั้ง แต่เมื่ออยู่ในกลุ่ม คนทั้งสองจะต่างคนต่างอยู่ราวกับไม่รู้จักกัน ไม่สนิทสนม ทั้งทั้งที่ควรจะสนิท เพราะพิมพ์ปรางเคยอยู่ที่บ้านอรรถพันธ์พงศ์มาก่อน จนกระทั่งเรียนมัธยมปลาย และทุกครั้งที่มีกิตติกรอยู่ด้วย พิมพ์ปรางจะแทบไม่คุยอะไรเลย การที่เพื่อนของเธอเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้ว จึงอาจไม่เป็นที่สังเกต ทว่าสิ่งที่มักจะทำก็คือการหลบตาลงต่ำ ราวกับหลบสายตาใครบางคน แล้ววันนั้นเธอก็เข้าใจว่าเป็นเพราะกิตติกรนั่นเอง พิมพ์ปรางบังเอิญนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับชายหนุ่มพอดี เพื่อนของเธอเลี่ยงที่จะคุยหรือมองหน้าเขา ซึ่งแม้จะไม่สนิท แต่พิมพ์ปรางไม่เคยหลบเลี่ยงใครขนาดนี้ ส่วนชายหนุ่มเองก็มักจะมองพิมพ์ปรางด้วยแววตาขัดใจอยู่ตลอดเวลา มาทวีฟันธงในใจได้ทันทีว่าต้องมีอะไรบางอย่างระหว่างคนทั้งสองอย่างแน่นอน เมื่อสักครู่ที่พันลบกับน้องพลอยเข้ามา ก็เป็นอีกครั้งที่กิติกรชักสีหน้าราวกับไม่พอใจ แต่เขาก็เก็บอาการได้เร็ว ก่อนหน้านั้นเธอทันมองเห็นด้วยว่าพิมพ์ปรางล้ม โดยที่มีหม่อมหลวงหนุ่มรับเอาไว้ได้ ทว่าทั้งคู่ก็รีบถอยห่างออกจากกัน ราวกับขั้วบวกขั้วลบ อร่อยไหมคะน้องพลอย พิมพ์ปรางถามเด็กสาวที่เห็นชัดว่าทานอย่างอร็ดอร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ น้องพลอยชอบมากเลยค่ะ เด็กสาวตอบพร้อมกับยิ้มกว้าง อร่อย งั้นก็ทานเยอะๆนะคะ ค่ะ คุณครู เมื่อลูกสาวหันไปก้มหน้าก้มตาทาน คนเป็นพ่อก็พูดขึ้น พร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า เห็นน้องพลอยทานได้เยอะขนาดนี้ ผมก็ชื่นใจ อยากให้แกทานได้เยอะแบบนี้ทุกวันนะครับ อ้าว ปกติน้องพลอยทานน้อยเหรอคะ พิมพ์ปรางถามด้วยสีหน้าเป็นห่วง ครับ แววตาของพันลบเริ่มมองลง ขณะอธิบาย เป็นความผิดของผมเองละครับ ที่เลี้ยงแกมาผิดๆ มักจะให้แกทานอาหารฟาสต์ฟู้ดบ่อยๆ จนเคยชิน พอพามาทานร้านอาหารทั่วๆไป ก็เลยไม่ชอบนะครับ แต่วันนี้คงเพราะมีคนทานด้วยหลายคน รวมทั้งครูปราง น้องพลอยชอบครูปรางมากนะครับ แกกลับบ้านไปก็พูดถึงคุณครูทุกวันเลย บอกว่าคุณครูทำอาหารอร่อย ผมสั่งจากร้านอาหารมาให้ ก็บอกว่าสู้ฝีมือครูปรางไม่ได้ หญิงสาวฟังพร้อมกับพยักหน้าเข้าใจ เพราะเธอเคยทำอาหารให้น้องพลอยทาน ในบางครั้งที่พ่อของสาวน้อยมารับช้าเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ เพราะพิมพ์ปรางไม่อยากให้เด็กทานข้าวไม่ตรงเวลา แล้วเด็กๆก็ชอบอาหารของเธอ น้องพลอยเองก็เหมือนกัน ทานหมดเกลี้ยงทุกครั้ง เธอจึงไม่เคยรู้ว่าสาวน้อยไม่ค่อยชอบทานอาหาร ปรางเห็นน้องพลอยทานหมดทุกทีนะคะ เลยไม่รู้ว่าแกทานอาหารได้น้อย ก็ที่ครูปรางทำอร่อยนี่คะ อร่อยจริงๆนะคะ น้องพลอยแทรกขึ้นมา แต่พิมพ์ปรางไม่ถือสา หญิงสาวลูบผมสาวน้อยอย่างเอ็นดู ขอบคุณนะคะ ที่ชอบฝีมือครู ถ้าได้ครูปรางทำให้ทานทุกวัน น้องพลอยจะเลิกชอบพวกฟาสต์ฟู้ดไหมลูก คนเป็นพ่อถามลูกสาวที่ยังตามคนอายุเยอะไม่ทัน น้องพลอยจึงทำหน้างอ เพราะยังอยากกินของโปรดอยู่ ทว่าคนทั้งโต๊ะเข้าใจความหมาย แม้คุณพันลบนี่จริงใจ ตรงไปตรงมาดีนะคะ มาลินีเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้ม โดยที่คนอื่นๆ ต่างก็หยุดลงมือชั่วคราว เดี๋ยวนี้มันยุค ห้าจี แล้วนี่ครับ คนตอบอมยิ้มกับสิ่งที่ตัวเองทำ เขาคิดว่าพิมพ์ปรางเองก็ต้องพอจะรู้บ้างว่าเขาคิดอย่างไร และหญิงสาวเองก็พูดคุยกับเขาดี พร้อมทั้งเอาใจใส่ลูกสาวของเขาอย่างดีด้วย เท่ากับว่าไม่ปิดทางที่เขาทอดไปหา พิมพ์ปรางเงียบลงไปอย่างเห็นได้ชัด หญิงสาวหลบตาลงต่ำ ทานอาหารตรงหน้าอย่างเดียว ไม่เอ่ยอะไรขึ้นมาอีก รีบทานกันดีกว่านะคะ เราต้องรีบไปที่จุดผางปะติดกับแขวนโคมกันค่ะ จะได้ขึ้นภูไม่ดึก มาทวีที่มองสถานการณ์ออกอยู่คนเดียว รีบกลบเกลื่อน ความอึมครึมที่ลอยกรุ่นขึ้น อ้าว เดี๋ยวจะไปเที่ยวภูกันต่อหรือครับ พันลบยังไม่วายเข้ามาวุ่นจนได้ ไปพักผ่อนนะคะ สองเองก็จะกลับบ้านไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย ก็เลยให้ก้อยพาปรางขึ้นภูไปด้วย จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวเหงาๆ เอ๊ะ ภูอะไรที่ไหนกันเหรอครับ ผมยังไม่เคยพาน้องพลอยไปเที่ยวภูสักที ถ้าจะถือโอกาสขอไปด้วยได้ไหมครับ มาทวีเม้มริมฝีปากให้ดูเหมือนกำลังยิ้ม ทั้งที่ในใจไม่ได้ยิ้มสักนิด คิดว่าช่วงนี้คงไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว พอดีเป็นบ้านของพี่มินเอง ใช่ไหมก้อย พูดแล้วก็หันไปหากัญญานันช่วยสำทับอีกครั้ง เออ ครับ พอดีช่วงนี้ที่ไร่กำลังยุ่ง ยังไม่สะดวกที่จะรับแขกนะครับ เพราะรู้ว่าภรรยาของตนเองลำบากใจที่จะต้องโกหก เปรมินจึงเอ่ยขึ้นมาเอง อ๋อครับ น่าเสียดายนะครับ ไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันนะครับ เปรมินบอกอย่างรักษาน้ำใจ ระหว่างที่นั่งทานอาหารกันอยู่ พันลบก็พยายามตักอาหารให้กับพิมพ์ปราง สลับกับลูกสาวตัวเอง และชวนหญิงสาวคุย ราวกับสนิทสนมชิดเชื้อมานาน แม้พิมพ์ปรางจะตอบกลับ แต่คนที่สนิทกันจะรู้ว่าหญิงสาวไม่สบายใจ กระทั่งเรียกพนักงานเก็บเงิน เธอจึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำ โดยก้มหน้าก้มตา เดินไม่มองอะไรทั้งสิ้น พิมพ์ปรางทำธุระส่วนตัวแล้ว ออกมายืนมองกระจก รู้สึกเหมือนสีหน้าตัวเองย่ำแย่กว่าปกติอย่างมาก ไม่มีอะไรต้องกลัว ทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่ตั้งนานแล้ว เชิดหน้าเข้าไว้ปราง หญิงสาวบอกกับตัวเอง ก่อนจะสูดหายใจเข้าปอดลึกๆ แล้วเดินออกจากห้องน้ำ มายังไม่ทันก้าวต่อไป ก็ต้องสะดุ้งทั้งตัว เมื่อแขนถูกกระชากอย่างแรง จนเซทลา จบตอนที่สาม ขั้วบวก ขั้วลบ ในนิยายเสียงเรื่อง ใต้เงาบุษบา เรามาต่อตอนที่สี่กันเลยนะคะ สำหรับตอนที่สี่เราให้ชื่อตอนว่า ฝันร้าย ร่างบาง ถูกลากจนตัวแทบจะปลิวออกไปทางหน้าร้าน ซึ่งอยู่คนละมุมกับที่ทุกคนนั่งอยู่ จึงไม่มีใครเห็น คุณกลาง ปล่อยฉันนะ เงียบไปเลย ถ้าโวยวายเสียงดัง ฉันจะอุ้มไปจากตรงนี้ ให้คนมองเลย ชายหนุ่มหันกลับมากระซิบบอกด้วยเสียงเครียด ทำให้หญิงสาวต้องหยุดชะงัก คำพูดทุกอย่างลงในทันที กิตติกรพาหญิงสาวเดินลัดเลาะฝ่าผู้คนมาตามถนนรอบคูเมืองโดยไม่สนใจความสวยของผางประทีปที่จุดไว้บริเวณต่างๆรวมทั้งประตูท่าแพที่พวกเขาต้องเดินผ่านด้วยเนื่องจากจอดรถไม่ห่างจากประตูท่าแพนักเมื่อมาถึงก็ดันให้หญิงสาวเข้าไปในรถแล้วสั่งห้ามลงจากรถเด็ดขาดถ้าไม่เชื่อกันคงรู้นะว่าจะเจอกับอะไรเพราะยังไงเธอก็หนีฉันไม่พ้นแน่นอนว่าพิมพ์ปรางกลัวอีกฝ่ายเกินกว่าจะกล้าขยับตัวจากนั้นชายหนุ่มก็ก้าวเร็วๆไปอีกฝั่งเมื่อมาอยู่หลังพวงมาลัยแล้วเขาก็ล็อกรถทันทีก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์ของตนขึ้นมากดโทรหาน้องสาวน้องก้อยเดี๋ยวพี่พาปรางกลับไปที่โรงเรียนนะเพื่อนเราไม่ค่อยสบายนะอะไรนะคะปรางไม่สบายเหรอคะครับ ตอบรับน้องสาวพร้อมกับมองไปยังคนที่เขาอ้างว่าป่วยแล้วก็เห็นอีกฝ่ายมองเขาอยู่ด้วยสายตาวิตกน้องก้อยขึ้นภูไปกับไอ้มินได้เลยนะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องปรางพี่จัดการเองถ้าปรางป่วยก้อยไม่ขึ้นภูก็ได้นะคะน้ำเสียงของน้องสาวเต็มไปด้วยความห่วงใยเพื่อนเราไม่เป็นอะไรมากหรอกครับถ้าไม่ไปเดี๋ยวไอ้มินก็งอนอีกหรอกแต่งั้นคุยกับปรางเองก็แล้วกันเขายื่นโทรศัพท์ยัดใส่มือพิมพ์ปรางให้เธอจัดการเอาเองอย่างไม่แยแสแล้วสตาร์ทรถทันทีค่ะคุณก้อยปรางปรางเป็นอะไรมากไหมมึนหัวแล้วก็ครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหน่อยนะคะไม่มีอะไรมากหรอกค่ะกินยานอนพักก็น่าจะดีขึ้นค่ะจริงๆแล้วขึ้นไปพักบนภูกับก้อยก็ได้นี่นาดีกว่าอยู่ที่นี่คนเดียวเอ่อบนภูอากาศหนาวนะคะปรางคิดว่าอยู่ที่นี่น่าจะดีกว่านะคะเอางั้นเหรอปรางไม่เป็นอะไรจริงๆค่ะงั้นถ้าอาการไม่ดีขึ้นโทรหาก้อยเลยนะค่ะหญิงสาวรับปากแล้วสุดท้ายกัญญานันก็วางสายทั้งที่น้ำเสียงบ่งบอกว่าไม่อยากทิ้งเธอเอาไว้คนเดียวพิมพ์ปรางกำโทรศัพท์ราวกับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวสิ่งเดียวไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นคุณทำแบบนี้ทำไมทำไมกลายเป็นนางรำขวัญใจประชาชนไปแล้วฉันจะทำอะไรไม่ได้หรือไงใช่ค่ะปรางเสียงเคร่งเครียดสวนขึ้นทันทีต่อจากคำพูดของหญิงสาวพิมพ์ปรางไม่ได้พูดอะไรต่อทว่ามือบางทั้งสองข้างกำแน่นมือข้างที่ไม่มีมือถือถูกจิกลงบนฝ่ามือโดยที่เจ้าตัวเองก็ลืมความเจ็บปวดเพราะในหัวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นค่ำนี้บ้านเรือนริมถนนเต็มไปด้วยผางประทีปประดับประดาทว่าไม่มีใครสนใจความงดงามของสองข้างทางชายหนุ่มขับรถด้วยความเร็วสีหน้าเคร่งเครียดจนคนที่นั่งมาด้วยกดดันนั่งไม่ติดรู้สึกถึงเหงื่อที่ซึมออกมาตามฝ่ามือหน้าผากและลำคอ ไม่กี่นาทีต่อมารถคันหรูก็มาจอดอยู่หน้าโรงเรียนของสามสาว นาฏช่างฟ้อน เป็นชื่อที่ทั้งสามสาวช่วยกันคิด พิมพ์ปรางชอบชื่อนี้มาก คิดว่าลงตัวเข้ากับที่นี่ และพวกเธอที่มาจากกรุงเทพ ขณะเดียวกัน หญิงสาวก็เป็นคนที่อยู่ที่นี่ตลอดเวลา แตกต่างจากเพื่อนสองคนที่ไปกลับบ้านในวันหยุด แต่โดยรวมแล้วทั้งสามคนมักอยู่โยงที่โรงเรียนเสียมากกว่า ฉันลงไปได้หรือยังคะ ลงสิ คำตอบตอบเสียงดุดุ พิมพ์ปรางลงไปจากรถช้าๆ แล้วเดินไปยังหน้าประตู โดยมีอีกฝ่ายตามลงมาด้วย เธอเหลือบมองเขาด้วยความไม่สบายใจ ขณะที่กิตติกรพยักพเยิดให้ไขกุญแจ หญิงสาวค่อยๆยื่นมือถือคืนให้กับอีกฝ่าย ราวกับเพิ่งนึกขึ้นมาได้ ชายหนุ่มจึงรับไป แล้วใช้สายตาบังคับให้เธอไขกุญแจอีกครั้ง พิมพ์ปรางจึงต้องเปิดประตูอย่างจำใจ และเมื่อเห็นว่าเธอดันเหล็กที่ปิดอยู่ได้ช้า เขาก็จัดการเอง ขอบคุณนะคะ ที่มาส่ง เสียงแผ่วเบาเอ่ยขึ้น แต่ร่างสูงกว่ายังยืนนิ่งไม่ได้ถอยออกไป กุญแจ มือหนายื่นมาด้านหน้าแทน ราวกับตัดรำคาญ หญิงสาวก้าวถอยหลัง แต่ก็ถูกดึงมือเอาไว้ แล้วแย่งกุญแจไปแทน ในที่สุด กิตติกรก็เปิดประตูกระจก รั้งให้ร่างบางตามเข้ามาด้านใน คุณกลาง พิมพ์ปราง ตาโต เมื่อเห็นอีกฝ่ายล็อกประตู กิตติกรไม่สนใจอะไร นอกจากลากร่างเล็กกว่า พาขึ้นบันไดไป ไฟจากภายในถูกกดเปิดจากมือของชายหนุ่ม ทำให้คนถูกลากไม่สะดุดขั้นบันไดหกล้ม ชายหนุ่มจำได้ว่าห้องนอนอีกฝ่ายอยู่ชั้นสาม เพราะเคยขึ้นมาข้างบนในวันที่มาตามหาน้องสาวแล้ว บังเอิญเจอกับพิมพ์ปรางอยู่ในห้อง หญิงสาวฝืนตัวเอาไว้เมื่อมาถึงหน้าห้อง กิตติกรหันหน้ามามอง สีหน้าแววตาเข้มกรุ่นไปด้วยอารมณ์ดุดันน่ากลัว เฉยชากับสายตาว้าวอนขอร้องด้วยความหวาดหวั่นของอีกฝ่าย ใบหน้าเล็ก ส่ายไปมาโดยไร้คำพูด แต่ชายหนุ่มก็ยังดึงรั้งให้เธอเข้าไปในห้องพร้อมกับเขา คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมจะไม่ได้ เสียงของเขาเบา แต่เข้มดุ คุณกลาง ฉันขอร้อง ขอร้องนะคะ พิมพ์ปรางเสียงเครือ ทว่าอีกฝ่ายไม่สนใจ เขาผลักเธอเข้าไป แล้วปิดประตูดังโครม จนหญิงสาวสะดุ้ง เธอมันอวดดี ฉันไม่ได้ทำอะไร ไม่เห็นหัวฉัน พูดจาอีออกับไอ้หมอนั่นหน้าด้านๆ ฉันไม่ได้ทำแบบนั้น ต่อหน้าต่อตาฉัน ยังทำขนาดนี้ แล้วลับหลังฉัน มันจะไปถึงขนาดไหนฮะ กิตติกรตวาดเสียงลั่น ไม่สนใจคำแก้ตัวของหญิงสาว ความรู้สึกถูกกดดันทางจิตใจ และโดนกล่าวหา ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ทำให้พิมพ์ปรางหมดความอดทน แล้วไงคะ จะไปถึงไหนถึงไหน มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณสักหน่อย หญิงสาวกัดฟันเชิดหน้าขึ้นท้าทาย เธอสุดแสนที่จะทนแล้ว ในเมื่อไม่มีทางหนี และกิตติกรก็ไล่บี้โดยไม่มีเหตุผล ไม่เหลือพื้นที่ให้เธอถอยหนีได้ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ทำให้พิมพ์ปรางเลือกที่จะโต้กลับ ว่าไงนะ ชายหนุ่มถามกลับอย่างดุเดือด นี่เธอกล้าพูดกับฉันแบบนี้หรือ ทำไมคะ ในเมื่อคุณกับฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของคุณ ฉันจะทำอะไรกับใครที่ไหน ไม่จำเป็นต้องรายงานคุณนี่คะ นี่หมายความว่าไปกับไอ้หมอนั่นมาแล้วงั้นหรือ นอนกับมันมาแล้วใช่ไหม แม้จะโกรธจนหน้าร้อนพราวกับคำกล่าวหาของอีกฝ่าย แต่พิมพ์ปรางเลือกที่จะเปิดโหมดพร้อมสู้แทน ไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างอยู่ฝ่ายเดียว นั่นมันก็เรื่องของฉัน เธออยากลองดีกับฉันใช่ไหมพิมพ์ปราง กิตติกร เข็นเขี้ยว จ้องหน้ามนเนียนใสไม่วางตา ขณะที่หญิงสาวเองก็ไม่หลบสายตาเช่นกัน ฉันก็แค่พูดความจริง คุณเองต่างหากจะมาสนใจอะไร อดีตเด็กในบ้านอย่างฉันล่ะ ในเมื่อต่างคนต่างอยู่ตั้งนานแล้ว ฉันไม่ใช่เด็กในบ้านของคุณแล้ว ไม่ใช่คนที่คุณจะบังคับควบคุมให้ทำอะไรก็ได้ตามใจต่อไปอีกแล้ว ฉันจะทำอะไร มันก็เรื่องของฉัน คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่ง หรือมามีสิทธิ์อะไรในตัวฉัน หญิงสาวร่ายยาวอย่างอัดอั้นตันใจ แต่ละคำพูดเน้นย้ำให้แสดงความเด็ดเดี่ยวออกมาให้มากที่สุด ทว่าไม่ใช่การตะโกน มันคือการเค้นเสียงจนแหบพร่าไปหมดอย่างน่าสงสาร หากก็ไม่ทำให้ชายหนุ่มตรงหน้านำพา มีแต่จะสร้างความโกรธจงพลุกพล่านให้กิตติกรเพิ่มมากขึ้น ไม่มีสิทธิ์อย่างนั้นหรือ คำถามที่ออกมาจากปากของชายหนุ่มให้ความรู้สึกน่าขนลุกอย่างประหลาดสำหรับพิมพ์ปราง งั้นมาลองดูกันสักตั้งไหมว่าฉันไม่มีสิทธิ์ในตัวเธอจริงหรือเปล่า พร้อมคำพูด มือนาก็คว้าเอวบางเข้าหาตัวเขาอย่างรวดเร็ว หญิงสาวไม่ทันตั้งตัวถลาเข้าไปหาอ้อมอกแกร่ง ใบหน้าคมเลื่อนลงมาใกล้เธอ เธอก็รีบเอียงหลบ ไม่ ไม่นะคุณกลาง น้ำเสียงพิมพ์ปรางหวาดหวั่นสั่นไหวอย่างชัดเจน แต่นั่นกลับทำให้ชายหนุ่มยิ้มมุมปาก เก่ง เก่งนักไม่ใช่หรือ แล้วจะกลัวทำไม คนตัวเล็กเริ่มสั่นเทา แต่กิตติกรไม่สนใจ เธอยั่วโมโหของเขาเอง เพราะฉะนั้น เธอ เธอต้องรับกรรมในสิ่งที่เธอทำลงไป ชายหนุ่มอุ้มร่างบางขึ้น แล้วพาไปยังเตียงนอน อย่า อย่านะคะ ไม่ ปล่อย ปล่อยฉัน แม้จะดิ้นรน แต่ก็ไม่สามารถหลุดรอดจากอ้อมกอดที่รัดแน่นของอีกฝ่ายได้ มาขอร้องตอนนี้ มันก็สายไปแล้วนะปราง เขาบอก พร้อมกับวางหญิงสาวลงบนเตียง แล้วตามลงมาทาบทับ ใบหน้าคมหล่อดูไร้ความปราณี ชั่ววูบในความรู้สึกพิมพ์ปราง หวนนึกถึงวันที่แสนเจ็บปวด วันแห่งฝันร้ายในความทรงจำที่เธออยากจะลืม แต่ไม่เคยลืมมันได้เลย และกิตติกรก็เป็นคนตอกย้ำฝันร้ายของเธอซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า จบตอนที่สี่ฝันร้ายในนิยายเสียงเรื่องใต้เงาบุษบา อย่าลืมกดติดตามนะคะ และโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ